ไซยาไนด์ สารพิษสังหารแห่งความตาย และคดีดังที่โลกไม่ลืม ไซยาไนด์ สารพิษร้ายแรงที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน ไซยาไนด์คืออะไร ไซยาไนด์เป็นสารเคมีที่มีพิษร้ายแรงมาก สามารถทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อได้รับในปริมาณที่สูง สารพิษชนิดนี้ทำงานโดยการยับยั้งเซลล์ในร่างกายไม่ให้ใช้ออกซิเจนได้ ซึ่งออกซิเจนเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างพลังงานให้กับเซลล์ ผ่านทางกระบวนการผลิตสาร เอ ที พี อะดีโนซีน ไทรฟอสเฟต หากไม่มี เอ ที พี ที่เพียงพอ เซลล์จะไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ และร่างกายจะเริ่มล้มเหลวในที่สุด การรับสารพิษไซยาไนด์ในปริมาณมากสามารถทำให้เสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีได้ โดยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นและปริมาณที่ร่างกายได้รับ ประวัติการใช้ไซยาไนด์ ไซยาไนด์ถูกค้นพบครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบแปด โดยนักเคมีชาวสวีเดน ชื่อคาร์ลวิลเฮมเชเลอร์ ซึ่งในเวลานั้นได้ค้นพบสารไฮโดรเจนไซยาไนด์ในรูปของแก๊ส อย่างไรก็ตามไซยาไนด์ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะสารเคมีที่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธทางเคมี รวมทั้งเป็นสารที่ใช้ในกระบวนการสังหารหมู่ในค่ายกักกันนาซี ไซยาไนด์ในชีวิตประจำวัน แม้ไซยาไนด์จะเป็นสารพิษที่มีอันตรายร้ายแรง แต่ในความเป็นจริงแล้วสารชนิดนี้แฝงตัวอยู่ในสิ่งของที่เราใช้ และอาหารที่เราบริโภคในชีวิตประจำวันอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวอย่างเช่น ไซยาไนด์พบได้ในเมล็ดแอปเปิล แอปริคอตพีช ลูกแพร และถั่วอัลมอนด์ขม นอกจากนี้ยังสามารถพบได้ในหัวและใบของมันสำปะหลังและหน่อไม้ ซึ่งเป็นอาหารที่คุ้นเคยสำหรับคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การบริโภคเมล็ดผลไม้เหล่านี้ ในปริมาณมาก อาจทำให้ได้รับสารพิษไซยาไนด์ที่เพียงพอในการทำให้เกิดอาการเป็นพิษ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ใกล้ตัว คือการสูบบุหรี่ งานวิจัยหลายชิ้นระบุว่าไซยาไนด์เป็นหนึ่งในสารพิษที่พบในควันบุหรี่ และผู้สูบบุหรี่มีระดับไซยาไนด์ในเลือดสูงกว่าผู้ที่ไม่สูบถึง สองจุดห้า เท่า การสูบบุหรี่เป็นประจำจึงทำให้ร่างกายสะสมไซยาไนด์ไปเรื่อยๆ และส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว ผลกระทบต่อร่างกายเมื่อได้รับไซยาไนด์ เมื่อร่างกายได้รับไซยาไนด์ อาการที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับวิธีการรับสารพิษและปริมาณที่ได้รับ การสัมผัสสารพิษทางผิวหนัง อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองผื่นแดงบวมน้ำ ส่วนการสูดดมหรือการรับประทานจะทำให้เกิดอาการมึนงงคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ ความดันโลหิตสูงหรือต่ำผิดปกติ และอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้เกิดลมชักหมดสติ ไตล้มเหลวหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหัวใจหยุดเต้นได้ หากได้รับไซยาไนด์ในปริมาณน้อยอย่างต่อเนื่อง เช่นการสูดดมควันบุหรี่ หรือการบริโภคอาหารที่มีสารพิษสะสม จะทำให้เกิดอาการปวดหัวการรับรสผิดปกติ เจ็บหน้าอกปวดท้อง และกระวนกระวาย นอกจากนี้การได้รับไซยาไนด์จากการบริโภคพืชบางชนิด ในปริมาณมาก เช่นมันสำปะหลังดิบ อาจทำให้เกิดอาการชาหรือสูญเสียการทรงตัวได้เช่นกัน การป้องกันตนเองจากพิษไซยาไนด์ แม้ว่าไซยาไนด์จะเป็นสารพิษที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่เราสามารถป้องกันตนเองจากพิษนี้ได้ โดยทำตามคำแนะนำง่ายๆดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการบริโภคเมล็ดของผลไม้ เช่นเมล็ดแอปเปิล แอปริคอต พีช ลูกแพร และถั่วอัลมอนด์รสขม สอง ควรปรุงมันสำปะหลังและหน่อไม้ให้สุกทุกครั้งก่อน รับประทานเพื่อกำจัดสารพิษไซยาไนด์ที่อาจมีอยู่ สาม ในกรณีเกิดเพลิงไหม้ ให้ก้มต่ำใช้ผ้าปิดจมูก และคลานเพื่อหลีกเลี่ยงการสูดดมควันไฟที่มีส่วนผสมของสารพิษไซยาไนด์ วิธีการปฐมพยาบาลผู้ได้รับไซยาไนด์ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ได้รับไซยาไนด์เป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยชีวิตได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้สัมผัสกับไซยาไนด์ทางผิวหนัง รีบล้างบริเวณที่สัมผัสกับไซยาไนด์ด้วยสบู่และน้ำทันที โดยให้น้ำไหลผ่านผิวหนังอย่างน้อย สิบห้า นาที ผู้ช่วยเหลือควรสวมชุดและหน้ากากป้องกัน เพื่อลดความเสี่ยงในการรับสารพิษ และรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด สอง ผู้สัมผัสไซยาไนด์ทางดวงตา ล้างตาด้วยการเปิดน้ำให้ไหลผ่านดวงตาอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ห้ามขยี้ตาเด็ดขาด หากใส่คอนแทคเลนส์ให้ถอดออกก่อน ล้างดวงตาแล้วรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล สาม ผู้ได้รับไซยาไนด์ผ่านการสูดดม หรือการรับประทานอาหาร โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เพื่อขอความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด และย้ายผู้ป่วยมาในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก ห้ามให้น้ำหรืออาหารแก่ผู้ป่วยเด็ดขาด หากผู้ป่วยหมดสติหรือไม่หายใจให้ทำ ซี พี อาร์ แต่ไม่ควรทำการผายปอดหรือเป่าปากเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสไซยาไนด์ การตระหนักถึงอันตรายของไซยาไนด์ การรับรู้ถึงอันตรายของไซยาไนด์เป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันตนเองและคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีความเสี่ยง การป้องกันตนเองในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นเหตุเพลิงไหม้ หรือการให้ความรู้แก่ผู้อื่นเกี่ยวกับวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น การเตรียมพร้อมเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการสัมผัสไซยาไนด์และเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้อย่างมาก คดีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตจากการวางยาไซยาไนด์ การใช้สารพิษอย่างไซยาไนด์ในการก่อเหตุฆาตกรรม เป็นสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ทั้งในระดับโลกและในประเทศไทย คดีเหล่านี้ส่วนใหญ่มักเกี่ยวข้องกับการลอบวางยาพิษ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตอย่างรวดเร็วและยากต่อการตรวจพบเบื้องต้น เนื่องจากไซยาไนด์เป็นสารพิษที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้ ส่งผลให้เสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่นาที นี่คือบางตัวอย่างของคดีสำคัญที่เกิดขึ้น หนึ่ง คดีฆาตกรรมด้วยไซยาไนด์ของจูเลียตฮันเซ จูเลียตฮันเซหญิงสาววัยรุ่นชาวนิวซีแลนด์ที่ร่วมมือกับเพื่อนสนิทอย่างพอลินพาร์เกอร์ในการวางแผนฆาตกรรมแม่ของพอลินในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยทั้งคู่ได้ใช้หินทุบหัวเหยื่อจนเสียชีวิต แต่มีกระแสข่าวว่าพวกเธอมีแผนจะใช้สารพิษไซยาไนด์ในการก่อเหตุครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทั้งคู่ถูกจับกุมและนำตัวขึ้นศาลในที่สุด โดยเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นคดีดัง และถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อ Heavenly Creatures ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สอง คดีการฆาตกรรมของจอห์นเจบิล จอห์นเจบิล นักธุรกิจชาวอเมริกันที่ถูกภรรยาของเขาลิซ่าบิล ลอบวางยาไซยาไนด์ในเครื่องดื่มจนเสียชีวิต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คดีนี้เกิดขึ้นในรัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา และลิซ่าถูกจับกุมหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจพบสารไซยาไนด์ในร่างกายของจอห์น และพยานหลักฐานที่ชี้ชัดว่าเธอเป็นผู้วางแผนการฆาตกรรมครั้งนี้ สาม คดีลอบวางยาไซยาไนด์ในออสเตรเลีย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีการลอบวางยาไซยาไนด์ในแคปซูลยา ซึ่งเป็นยาแก้ปวดและลดไข้ที่เป็นที่นิยมในออสเตรเลีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามราย เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความหวาดกลัวอย่างกว้างขวาง และนำไปสู่การเรียกคืนยาทั้งหมดจากตลาด พร้อมกับมีการตรวจสอบความปลอดภัยในกระบวนการผลิตอย่างเข้มงวดมากขึ้น สี่ คดีลอบวางยาในอาหาร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีคดีลอบวางยาไซยาไนด์ในขนมลูกอม ที่จำหน่ายในเมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเจ็ดราย เหตุการณ์นี้เป็นการโจมตีทางชีวภาพที่สร้างความหวาดกลัวอย่างกว้างขวาง และนำไปสู่การปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยในอุตสาหกรรมอาหารและยาทั่วโลก เพื่อป้องกันการลอบวางยาพิษในลักษณะเดียวกันนี้ ห้า คดีลอบวางยาไซยาไนด์ในประเทศไทย ในประเทศไทยมีหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไซยาไนด์เป็นเครื่องมือในการก่อเหตุฆาตกรรม เช่นในกรณีของนางสาววนิชารีหรือนางสาวลัดดาวัลย์ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าใช้ไซยาไนด์วางยาแฟนหนุ่มของตนจนเสียชีวิต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คดีนี้เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและสาธารณชนอย่างมาก เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการวางยาพิษ ในเชิงความสัมพันธ์ส่วนตัว และเป็นกรณีที่ชี้ให้เห็นถึงอันตรายของสารพิษไซยาไนด์ที่สามารถหามาได้ไม่ยากในตลาดมืด หก ปมฆาตกรรมสะเทือนขวัญช็อกโลก วางยาพิษไซยาไนด์จากคดีแอมไซยาไนด์ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก คดีนางสรารัตน์ รังสิวุฒาภรณ์ หรือที่คนไทยรู้จักกันในคดีแอมไซยาไนด์ ซึ่งเกิดจากความร้ายแรงของสารพิษไซยาไนด์วางยาฆาตกรรมเหยื่อและผู้เสียหายรวม สิบห้า ราย ขึ้นแท่นเป็นคดีประวัติศาสตร์ของฆาตกรต่อเนื่อง ที่วางยาฆ่าเจ้าหนี้มากถึง สิบห้า คดี ในพื้นที่ แปด จังหวัด คดีนี้เกิดตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ราย รอดชีวิต หนึ่ง ราย นางสรารัตน์ถูกแจ้ง เจ็ดสิบห้า ข้อหา เป็นคดีที่มีการระดมชุดสืบสวนสอบสวนมากที่สุดคดีหนึ่งของไทย โดยผู้ก่อเหตุจากเดิมตั้งข้อสังเกตว่า สภาพจิตไม่ปกติ กระทั่งผลการสอบสวนระบุว่ามีสภาพจิตปกติดี ในครั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่า มีผลการวิจัยระบุว่าลักษณะของฆาตกรต่อเนื่อง หากเป็นหญิง จะเกี่ยวกับการเงินทรัพย์สิน ถ้าผู้ชายจะเป็นคดีเกี่ยวกับเพศ สอดคล้องกับการแถลงผลการสอบสวนในครั้งนั้นที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจ ในฐานะประธานชุดสืบสวน ระบุว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีความเกี่ยวพันกับแอมไซยาไนด์ ในฐานะเจ้าหนี้เงินกู้นายหน้าขายรถมือสองและลูกวงแชร์ ในขณะนั้นมีการเปิดเผยผลการชันสูตร นางสาวสิริพรขันวงศ์หรือก้อย หนึ่งในผู้เสียชีวิต พบว่ามีสารพิษอยู่ในเลือดเป็นกลุ่มไซยาไนด์นอกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบเหยื่อผู้เสียชีวิตหลายรายที่มีอาการอาเจียนรุนแรงก่อนเสียชีวิตเช่นเดียวกับนางสาวสิริพร โดยแพทย์ระบุความเห็นว่าเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจเฉียบพลัน แต่ที่ผ่านมาไม่มีการตรวจสอบเรื่องพิษในร่างกาย และทุกคนล้วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่สามารถสรุปสำนวนดำเนินคดีกับนางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์ได้เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบห้า คดี ซึ่งประกอบด้วยความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น ฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน ชิงทรัพย์ โดยเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และปลอมปนอาหาร ยาหรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใด เพื่อบุคคลอื่นเสพหรือใช้ การปลอมปนนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และปลอม และใช้เอกสารปลอมรวมกว่า เจ็ดสิบห้า ข้อหา เจ็ด คดีเสียชีวิต หก ศพที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ได้เปิดเผยถึงการทำงานของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ในการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของชาวเวียดนาม หก คน ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที โดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้รับแจ้งเหตุและเข้าถึงที่เกิดเหตุ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากทำงานอย่างต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืน ทีมงานก็สามารถแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดรีมทีมพิสูจน์หลักฐาน เนื่องจากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึง หก คน และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในใจกลางกรุงเทพ ซึ่งเป็นที่สนใจของประชาชน ผู้บังคับบัญชาจึงได้จัดตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษที่เรียกว่า ดรีมทีมพิสูจน์หลักฐานขึ้นมา ทีมนี้ประกอบด้วยกลุ่มงานตรวจสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้าร่วมทำงาน โดยการทำงานในครั้งนี้มีการดำเนินการตามมาตรฐาน สิบสอง ขั้นตอน ที่ใช้โดย เอฟ บี ไอ เริ่มจากการปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุ และวางแผนการตรวจสอบอย่างเป็นระบบ การปฏิบัติงานภายใต้กรอบเวลา การตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุในคดีนี้ ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เนื่องจากประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าสถานที่เกิดเหตุ จะเป็นห้องพักขนาดเล็ก แต่เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตถึง หก คน เจ้าหน้าที่จึงต้องให้ความสำคัญกับรายละเอียดของสถานที่ และวัตถุพยานทุกชิ้น เพื่อหาคำตอบที่แท้จริงให้กับสังคม พลตำรวจโทไตรรงค์ระบุว่าการปฏิบัติงานในคดีนี้ได้รับการกำชับจากนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ดำเนินการด้วยความรวดเร็วและถูกต้อง ทั้งในส่วนของการสืบสวนสอบสวนการตรวจพิสูจน์หลักฐาน และการประเมินสถานการณ์ทั้งหมด วัตถุพยานและการตรวจสอบ คดีนี้มีวัตถุพยานมากกว่า ห้าสิบ ชิ้น ซึ่งทุกชิ้นจะต้องถูกส่งไปตรวจสอบ ในห้องปฏิบัติการเฉพาะทาง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและแม่นยำ วัตถุพยานสำคัญที่เจ้าหน้าที่โฟกัสได้แก่ กาน้ำชา แก้วชา แก้วน้ำและของเหลวที่อยู่ในภาชนะเหล่านั้น ซึ่งเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับสารพิษไซยาไนด์ที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต ความคาดหวังและแรงกดดันของสังคม แม้ว่าคดีนี้จะเป็นที่สนใจของประชาชนอย่างกว้างขวาง แต่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ทำงานตามกระบวนการ มาตรฐานสากล ไอ เอส โอ ด้วยความละเอียดรอบคอบ และมีความเป็นมืออาชีพ เพื่อตอบสนองความคาดหวังของสังคมในการคลี่คลายคดีนี้ พลตำรวจโทไตรรงค์ย้ำว่าคดีนี้เป็นการพิสูจน์ว่าตำรวจไทยมีความทุ่มเทและพร้อมทำงานเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวในประเทศไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด กรณีการเสียชีวิตของนางสาวชลดาคงดำหรือตอง อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งในเบื้องต้นถูกสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม จนเสียชีวิต เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ทว่าเรื่องราวกลับมีความซับซ้อนมากขึ้นเมื่อทางญาติของนางสาวชลดา ส่งร่างของเธอไปผ่าชันสูตรและพบว่ามีสารพิษในกลุ่มยาพิษอยู่ในเลือด และกระเพาะอาหารของผู้เสียชีวิต ต่อมาเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้ออกหมายจับนายปฏิพัฒน์หรือเบียร์ อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวชลดาและมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน และต่อมาได้ติดตามจับกุมตัวในพื้นที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ เก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปฏิพัฒน์หรือเบียร์ได้ยอมรับสารภาพต่อข้อกล่าวหาทั้งหมดโดยยอมรับว่าเป็นผู้วางยาไซยาไนด์ในอาหารของนางสาวชลดาจนทำให้เธอเสียชีวิต โดยมีแรงจูงใจจากความคับแค้นใจต่อนายโอ๊ตสามีเก่าของนางสาวชลดาเกี่ยวกับการขอรับอุปการะบุตรบุญธรรม ของลูกที่ทั้งสองคนมีร่วมกัน นายปฏิพัฒน์หรือเบียร์ได้สั่งซื้อไซยาไนด์จากทางออนไลน์ ในราคา สามหมื่นแปดพัน บาท และลงมือวางยาในวันที่เกิดเหตุหลังจากก่อเหตุเสร็จสิ้น เขาได้นำสารพิษที่เหลือไปทิ้งลงคลองชลประทานเพื่อทำลายหลักฐาน กรณีนี้ถือเป็นตัวอย่างของการใช้สารพิษไซยาไนด์ในคดีฆาตกรรมที่มีความซับซ้อนซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมและย้ำเตือนถึงอันตรายของการใช้สารเคมีที่มีพิษรุนแรงในเหตุการณ์อาชญากรรม ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการติดตามตรวจสอบสารเคมีอันตรายอย่างเข้มงวดและการให้ความรู้แก่ประชาชนในการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามนี้ เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมไทยและเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการใช้สารพิษไซยาไนด์ในการก่อเหตุฆาตกรรม ซึ่งย้ำถึงความอันตรายของสารพิษชนิดนี้ที่สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์และสามารถนำไปใช้ในการก่อเหตุร้ายได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เก้า คดีฆาตกรรมต่อเนื่องเคมปมา คดีการใช้ไซยาไนด์ในการฆาตกรรมได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในต่างประเทศโดยเฉพาะในกรณีของเคมปัมมาหรือที่รู้จักกันในชื่อไซยาไนด์มาริกา ในอินเดียคดีนี้เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่เป็นที่กล่าวถึงมากที่สุดในประเทศ เนื่องจากเป็นคดีที่มีการใช้ไซยาไนด์ในการก่อเหตุ และที่สำคัญเคมปัมมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องหญิงคนแรกของอินเดียที่ใช้สารเคมีชนิดนี้ในการฆ่าคน เคมปัมมาก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันเจ็ด โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงที่มีความเชื่อในเรื่องการทำบุญและศาสนา เธอจะลวงเหยื่อมาเพื่อทำพิธีทางศาสนาปลอมๆ และเมื่อเหยื่อไว้ใจเธอจะใช้ไซยาไนด์ผสมในเครื่องดื่มหรืออาหารเพื่อฆ่าพวกเขา จากนั้นเธอจะขโมยทรัพย์สินของเหยื่อเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต ในระหว่างการสืบสวนเคมปัมมาถูกจับกุมในปี สองพันแปด และถูกตั้งข้อหาในคดีฆาตกรรมหลายคดี สุดท้ายเธอถูกตัดสินประหารชีวิตในปี สองพันสิบสอง คดีของเธอได้รับความสนใจอย่างมาก เนื่องจากเป็นกรณีที่ไม่ธรรมดา และเป็นกรณีที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในอินเดีย จนถึงขนาดที่เรื่องราวของเธอถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายเรื่อง คดีของเคมปัมมายังเป็นตัวอย่างที่น่ากลัวของวิธีการที่ฆาตกรต่อเนื่อง ใช้ความเชื่อทางศาสนาและความไว้ใจของผู้คนเป็นเครื่องมือในการก่อเหตุ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความอันตรายของไซยาไนด์ ซึ่งเป็นสารเคมีที่สามารถฆ่าชีวิตคนได้อย่างรวดเร็วและเงียบสงบ สิบ คดีนี้เกิดขึ้นในจังหวัดดงนายประเทศเวียดนาม เมื่อเหงียนที่หงบิด หญิงเวียดนามคนหนึ่งได้ถูกจับกุม หลังจากที่เธอก่อเหตุฆาตกรรมสามี หลานชายและหลานสาวของเธอ ด้วยการใช้สารไซยาไนด์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากความแค้นส่วนตัว หรือการแก้แค้นภายในครอบครัว ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่โหดร้ายและสะเทือนขวัญมากที่สุดในพื้นที่ เหตุการณ์นี้มีจุดเริ่มต้นเมื่อผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเริ่มมีอาการป่วยอย่างเฉียบพลัน และเสียชีวิตในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งทำให้ครอบครัวและเจ้าหน้าที่สงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิต หลังจากการสอบสวนและตรวจสอบทางนิติเวชพบว่าผู้เสียชีวิตได้รับสารไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเป็นสารพิษที่ร้ายแรงและสามารถฆ่าชีวิตได้ในเวลารวดเร็ว เหงียนที่หงบิดถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยเธอยอมรับว่าการกระทำครั้งนี้มีเหตุผลมาจากการแก้แค้นส่วนตัว เธอได้รับไซยาไนด์จากการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสาธารณชนและสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก คดีนี้ได้กระตุ้นให้มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการควบคุม และการกำกับดูแลการจำหน่ายสารพิษและสารเคมีอันตราย ผ่านทางอินเทอร์เน็ต รวมถึงการป้องกันไม่ให้มีการนำสารพิษเหล่านี้ไปใช้ในการก่ออาชญากรรม ในสรุปไซยาไนด์อาจดูเหมือนเป็นสารพิษที่ห่างไกลจากชีวิตประจำวันของเรา แต่แท้จริงแล้วสารพิษนี้สามารถพบได้ในสิ่งของและอาหารรอบตัวเรา การตระหนักถึงอันตรายและวิธีการป้องกันตนเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพและความปลอดภัยของเราเองและคนที่เรารัก